บ้านกรีนฟิตเนสสวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ปาล์มนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องเล่นใหม่นะครับของบ้านกรีน ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นอกกลางชื่อว่า Chest press นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการเล่นนะครับ ให้เรานั่งนะครับหลังชิดติดเบาะทีนี้จุดปรับมันจะมีก็คือตัวเบาะตัวนี้อ่ะมันจะเป็นตัวสลัก ให้เราดึงขึ้นลง จะมีขั้นอยู่ทีนี้เวลาการปรับนะครับ หรือว่าเซตเครื่องเนี่ย ให้ตัวกิ๊บเนี่ย อยู่ประมาณช่วงกลางอกของเรา ประมาณตัวกลางอกเรา เวลาเราเซตเนี่ยให้เรานั่งหลังพิงชิดติดเบาะ เชิดอกและล็อกสะบักไว้นะครับ เวลาเล่นให้ใช้สันมือดันอ่ะเซตท่าก่อนดันขึ้นปึ๊บเวลาลงนะครับ ผ่อนต้านลงให้ตั้งฉาก ดันออก หายใจออกต้านหายใจเข้า เชิดอกล็อกสะบักไว้เหมือนเดิมปึ๊บโฟกัสที่หน้าอกอ่ะกลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นอกกลางนะครับ มัดรวมเลย โอเค